สะใภ้มโนน้ำตาเช็ดหัวเข่าสะใภ้มโนเช็ดน้ำตาหัวเข่า “เจ้านาย” พาแฟนสาวเจอ “แม่ปิ่น” ถ่ายรูปคู่กอดกันกลมดิกบ่งบอกชัดเจนว่าคนนี้แม่ไฟเขียว หลังเจ้านายจีนเจตลูกชายคนโตของคุณพ่อเจเจตรินและคุณแม่ปิ่นเกตมณี หักอกสะใภ้มโนทั่วประเทศด้วยการโพสต์รูปสุดสวีทเปิดตัวเนเน่สาวสวยคนสนิทที่อเมริกันผ่านทาง IG Story ล่าสุดเหล่าสะใภ้มโนก็ต้องเจ็บไปทั้งหัวใจอีกรอบค่ะ เมื่อคุณแม่ปิ่นที่บินไปได้โพสต์คลิปวิดีโอผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมเขียนแคปชั่นสั้นๆเอาไว้ เผยให้เห็นโมเมนต์ที่เจ้าตัวไปเจอกับเจ้านาย แต่แทนที่ลูกชายจะมาเจอคุณแม่เพียงคนเดียว เขากลับควงเนเน่มาด้วย อีกทั้งเนเน่ยังถ่ายรูปกอดกับคุณแม่แบบแนบชิด แก้มชนแก้มกันเลยทีเดียวบ่งบอกให้รู้ว่าเพื่อนสนิทของลูกชายคนนี้แม่ปลื้มแค่ไหน ทางด้านพ่อเจก็เข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปว่าชื่นมื่น ส่วนเนเน่ก็เข้ามาคอมเมนต์ด้วยอีโมจิและรีพาย IG Story ของคุณแม่ปิ่นที่ลงรูปคู่แท็กมาด้วยใต้ความชื่นมื่นของเขา ใต้รอยยิ้มที่สดใสสะใภ้มโนอย่างพวกเราซ้อมร้องเพลงคำยินดีรอแล้วค่ะ